มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่นเหมือนใครมา ขั้วใจ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมนายสมควรมากศรีชื่อเล่นแขกน้อย เพลงที่ผมร้องไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงที่ ผ่านจากการประกวด ร้องเพลงเมื่อวันที่สิบสามมีนาที่ผ่านมานี้นะครับที่ ห้างโรบินสันกำแพงเพชร ผมได้เป็นแชมป์ ประจำจังหวัดและเป็นแชมป์เป็นตัวแทนของจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งจะไปชิงแชมป์ประเทศไทย ที่จังหวัดกาญจนบุรีในเดือนมิถุนายนนี้นะครับวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดนี้ที่ผมมา ออกรายการนี้ มาพูดคุยกับพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรก็เพื่อแจ้งให้ทราบว่าทุกปีในการประกวดคัดเลือกคัดตัวไปชิงแชมป์ประเทศไทยนั้น ทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด มีงบประมาณให้ไปแต่ปีนี้ครั้งนี้ที่จะเดินทางไปนี้ มีค่า ใช้จ่ายไปเพียง คนละแปดร้อยเท่านั้น ผมจึงวิงวอนขอ พี่น้อง ให้ความอนุเคราะห์ในการเดินทางโดยสนับสนุนในการค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ ประมาณ สี่ห้าพัน บาทประมาณนี้เอาตีละ ห้าพัน บาท ก็แล้วแต่ท่านจะ สนับสนุนมาคนเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าคิดว่าผมไปรบกวนท่านเลยขอถ้าท่านใด ที่สนับสนุนมานะครับ หมายเลขเข้ามาในหมายเลขบัญชีผมได้นะครับนายสมควรมากศรีนะธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับหมายเลขนี้ครับ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่มีส่วนสนับสนุนในครั้งนี้ขออีกสักครั้งหนึ่งครับอายุมากและขอเป็นเกียรติให้กับจังหวัดกำแพงเพชรอีกสักครั้งครับขอบคุณมากครับ